สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง 788 ครับผมเนาะ ก็วันนี้มาในชุดฝากขายนะครับผมเนาะ มาในชุดฝากขายนะครับ แล้วก็อันนี้ผมมานำเสนอนะครับเนาะ มานำเสนอนะครับเนาะ เป็นของลูกบุญธรรมของหลวงพ่อนะครับ เป็นลูกบุญธรรมก็ถือว่าเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อนะครับผมเนาะ ที่สืบทอดสายวิชาเสือหัวขาดนะครับเนาะ ที่ปลุกเสกที่เข้มขลังนะครับ ก็ถือว่าโด่งดังทั้งนอกและในต่างประเทศนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ อันดับแรกกราบขอบพระคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆ ด้วยนะครับผมเนาะ ก็ฝากกดด้วยนะครับผมเนาะ กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับ ที่ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับผมเนาะ ก็ <coughs> สำหรับงานบุญนะครับ ใครอยากร่วมบุญนะครับผมเนาะ ใครอยากร่วมบุญกับหลวงปู่ศิลานะครับ หลวงพ่อไฉนนะครับ หลวงปู่บุญมีนะครับ หลวงปู่บุญมานะครับ หรืออาจารย์ต่างๆ นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องโอนผ่านผมนะครับผม ไม่จำเป็นต้องโอนผ่านผม พี่สามารถโอนเข้าบัญชีโดยตรงได้เลยนะครับผมเนาะ โดยที่พี่ทักมาถามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเลขบัญชีให้นะครับผมเนาะ ก็กราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้ใจน้องนะครับ ที่โอนเข้าบัญชีน้อง แล้วก็ให้น้องจัดการให้นะครับผมเนาะ ผมก็โอนให้นะครับผมเนาะ เหมือนคลิปที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ลองย้อนกลับไปดูเนาะ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ พี่บี้ พี่เกิดนะครับ เสี่ยนุนะครับ พี่นุ พี่เก๋นะครับผมเนาะ ที่ซัพพอร์ตน้องส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เพจหลวงพ่อไฉนนะครับ วัดสังฆปรีดีนะครับผมเนาะ ที่ซัพพอร์ตน้องส่วนหนึ่งนะครับ และครูบาอาจารย์ต่างๆ นะครับ ที่ให้เหรียญมอบเหรียญมา ให้ลงคลิปลงอะไรต่างๆ นะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะ ก็อันนี้ก็ถ้าใครอยากติดต่อผมนะครับ ใครอยากติดต่อผมก็โทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะ โทรมาเบอร์นี้นะครับ แล้วก็อันนี้หมายเลขบัญชีผมนะครับ ถึงจะเป็น ถ้าเป็นธนาคารอื่นก็ขอให้เป็นชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับผมเนาะ ใครที่แอบอ้างเป็นใช้ชื่อนามสกุลอื่นก็โทรมาเบอร์นี้นะครับ โทรมาสอบถามเบอร์นี้เลยนะครับผมเนาะ ให้ชัวร์ๆ เลยนะครับผม ไม่มีเบอร์อื่นนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียว อันนี้ไลน์ผมนะครับ แอดไลน์สามารถค้นหาด้วยหมายเลขนะครับ ค้นหาด้วยหมายเลข ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับเนาะ ก็จะมีรูปหลวงพ่อนะครับ รูปหลวงพ่ออันนี้นะครับเนาะ อันนี้เป็นคาถาป้องกันภัยหรืออาราธนานะครับ เก้าจบทุกวันนะครับ เป่าใส่ตัวไม่ว่าจะค้าขายอะไรได้หมดนะครับ ไปทำงาน ออกไปทำงานนะครับ เป็นเซลล์หรือเป็นค้าขาย หรือจะเป็นเถ้าแก่เป็นอะไรก็ตามนะครับผมเนาะ เสริมตบะบารมีได้หมดนะครับผมเนาะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ คาถานะครับ อยู่ในไลน์นะครับ หรือว่าใครอยากได้คาถานะครับ เดี๋ยวผมจะลงโพสต์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามไว้ ผมก็จะลงโพสต์เรื่อยๆ นะครับผมเนาะ มีคาถงคาถาและวิธีการใช้เหรียญต่างๆ นะครับ เทคนิคต่างๆ นะครับผมเนาะ ให้ได้ผลให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผมเนาะ <coughs> คลิปนี้อาจจะ กะว่าจะเอาสั้นๆนะครับน่าจะสั้นพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นชุดของหลวงพ่อหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา อันนี้ก่อนมีดหมอนะครับอันนี้เป็นมีดหมอของนี่ครับเนาะพรหมเทวานะครับพรหมเทวาเป็นลือของฤาษีพรหมเทวานะครับซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะเป็นลูกบุญธรรมหรือศิษย์เอกของหลวงพ่อไฉนนะครับท่านร่ำเรียนวิชานะครับ อันดับแรกที่ผมรู้จักนี่ก็คือสายหลวงพ่อไฉนนะครับเสือหัวขาดนะครับผมเนาะไม่ว่าเป็นเสือตัวที่6เสือตัวเอกของหลวงพ่อนะครับเนาะหรือไม่ว่าเป็นเสือตัวที่1นะครับตัวที่1ไม่ว่าเป็นองค์ครูหรือปักธงนะครับผมเนาะก็ท่านก็สามารถสักเสกได้นะครับสืบทอด ของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตำนานไปแล้วก็คือหลวงปู่หงนะครับผมเนาะท่านได้ร่ำเรียนสายวิชาในของสายหลวงปู่หงนะครับและอีกท่านหนึ่งที่อันนี้ที่ผมรู้นะที่นอกนั้นนี่ผมไม่แน่ใจนะครับผมเนาะอันนี้ท่านที่3ก็คือหลวงปู่หมุนนะครับเนาะตอนนี้ท่านรู้ไอ ขุมทรัพย์เนาะไอ <laughs> หลวงปู่ขุมทรัพย์นะครับปู่ขุมทรัพย์นะครับผมเนาะซึ่ง อันนี้ก็สนิท มากเลยนะครับถ้าใครลองไปถามหลวงปู่ขุมทรัพย์ว่ารู้จัก ฤาษีพรหมเทวาไหมนะครับที่อยู่ปากช่องเนี่ย ท่านจะรู้เลยนะครับผมที่สายหลวงปู่หมุนทุกวันนี้แม้แต่เหรียญหลวงปู่หมุนปัจจุบันนี้นะครับท่านก็เป็นเขาเรียกว่าก็เป็นคน เขาเรียกว่าอะไรเป็นไอ ที่คาถาอัญเชิญอะไรต่างๆเนาะที่ไปกล่าวอัญเชิญอะไรต่างๆนะครับก็เป็น ฤาษีนะครับเป็นฤาษีอาจารย์บอยนะครับเนาะพูดง่ายผมเรียกว่าอาจารย์บอยนะครับผมก็ไปนำและที่สำคัญล่าสุดนะครับเคยท่านไปปลุกเสกนะครับท่านไปปลุกเสกไอ ท่านไปปลุกเสกไอ อะไรนะ ปลุกเสกขุนแผนนะครับที่ดาราเกาหลีกับไอ จาพนมนะครับเนาะดาราฮอลลีวูดห้อยนะครับห้อยรู้สึกว่าออก ยันทีวีนะครับผมเนาะก็ท่านเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เป็นสายฆราวาสเป็นสายฤาษีนะครับที่ไปปลุกเสกนะครับเนาะสักเสกเลขยันนะครับเนาะก็ถือว่าดังพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเนาะดัง พอสมควรแล้วก็เก่งคักเติบคือกันนะครับผมเนาะ <laughs> คักเติบคือกันมาอันนี้ก็เป็นเนื้อไม้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อไม้อะไรนะครับผมเนาะก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้อันนี้ก็น่าจะเป็นเงินแท้นะครับเป็นเลทนะครับเป็นเลทเนาะน่าจะเป็นเลทนะครับนี่เห็นไหมเป็นไม้นะครับไม้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไม้อะไรนะครับก็ทั้งด้ามทั้งด้ามทั้งปอกนะครับไม้เนื้อเดียวกันนะครับ มีดสองเล่มนี้ก็จะต่อโค้ดเหมือนกันนะครับเนาะเพราะเป็นมีดคู่นะครับก็จะเป็น ปู่ฤาษีนะครับกับท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะแล้วก็มีเลขโค้ดอันนี้โค้ด2หลัก43นะครับเนาะเลขโค้ด43อันนี้พอสำเภาก็คือ ฤาษีภูชิตนะครับเนาะพรหมเทวานะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเขียนนะครับเป็น จานอักขระนะครับจานอักขระและตี เลขยันนะครับเนาะเลขยันนะครับเนาะนี่ครับพรหมเทวานะครับเนาะอันนี้ก็โค้ดนะครับมีโค้ดมีหมายเลขนะครับเนาะนี่ครับเนาะก็เป็นมีดหมอพกป้องกันตัวป้องกันภัยนะครับป้องกันภัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะทำคุณไสยแก้คุณไสยอะไรต่างๆได้หมดนะครับมีดหมออันนี้ก็เป็นมีดหมอแฝดนะครับมีอันเดียวก็ถือว่าสุดแล้วนะครับอันนี้เป็นคู่นะครับก็คือปราบเป็นคู่นะครับไม่ว่าใครที่ว่าคิดร้ายหรือ เขาเรียกว่าอะไรพวกที่เล่นของใส่ตัวเรานะครับก็จะกลับย้อนกลับขึ้นไปนะครับเพราะเป็นมีดหมอคู่นะครับมีดหมอแฝดที่คือถ้าพูดง่ายก็คือร่วมด้วยช่วยกันเนาะครับ <laughs> เนาะเข้มขังกว่าเก่านี่ครับเนาะก็มีโค้ดนะครับอันนี้ ราคาจองที่อาสมนี่ 1,999 บาทนะครับก็คือ 2,000 บาทนะครับอันนี้ผมก็จะให้ในราคาจองเลยนะครับเพราะว่าเงิน นี้เอาไปสมทบนะครับเพื่อไป ซ่อมแซมนะครับแล้วก็ไปต่อเติมไออาสมของท่านนะครับเพราะว่าอาสมท่านมี1ชั้นชั้นเดียวนะครับซึ่งท่านจะต่อเป็นชั้น2เพราะว่าเพื่อกันเวลาน้ำถกน้ำท่วมนะครับก็จะได้มีเขาเรียกว่าจะได้มี พื้นที่เก็บนะครับของครูบาอาจารย์แล้วก็เก็บไอ้ข้าวของที่ข้าวสารอาหารแห้งนะครับเนาะที่ท่านได้ เก็บไว้เพื่อ เขาเรียกว่าให้แจกจ่ายนะครับให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนในละแวกนั้นนะครับอันดับแรกท่านจะแจกจ่ายในละแวกของท่านก่อนแล้วก็ท่านก็กระจายไปที่อื่นนะครับในที่ที่ไกลออกไปเรื่อยๆเนาะครับผมเนาะเวลาโดนน้ำท่วมนะครับของทุกปีนะครับถ้าไม่เชื่อนะครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยววันหลังผมจะดึงรูปเก่าๆมาให้ดูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ท่านเป็นคนใจดีนะครับท่านเป็นคนใจดีคุยสนุกเนาะท่านเป็นคนใจดีคุยสนุกและอีกอย่างหนึ่งคนแถวนั้นจะรู้จักท่านหมดเลยนะครับเพราะว่าท่านจะช่วยเหลือหมดเวลาเดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะบ้านไฟไหม้หรือบ้านหลังคาปลิวอะไรต่างๆอุทกภัยอะไรต่างๆนะครับน้ำตกน้ำท่วมนะครับท่านก็จะเข้าไปช่วยเหลือหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นผมจะให้ในราคาจองก็คือ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทผมขอ 2,100 บาทพร้อมส่งนะครับเนาะเงิน 2,000 บาทผมก็จะโอนนะครับไปให้จานบอยนะครับผมเนาะก็อันนี้ อีก100นะครับผมก็จะเป็นขอเป็นค่าส่งนะครับ 2,100 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับใครสนใจนะครับมีดแฝดอันนี้หลวงพ่อก็ได้ปลุกเสกนะครับหลวงพ่อก็ได้ปลุกเสกนะครับผมเนาะก็ถ้าทุกชิ้นนะครับที่ของอาจารย์ท่านปลุกไอ้ท่านสร้างมาเนี่ยหลวงพ่อจะเป็นเจ้าพิธีหมดนะครับหลวงพ่อจะเป็นเจ้าพิธีก็เปรียบเสมือนเป็นของหลวงพ่อไฉนโดยตรงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า หลวงพ่อเป็นเจ้าพิธีและแถมหนำซ้ำท่านก็เป็นคนสืบสานวิชาของหลวงพ่อโดยตรงเลยนะครับผมเนาะใครสนใจก็ทักมาได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับตามเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับผมเนาะนี่ครับหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับเนาะก็อันนี้ก็เป็น ชิ้นต่อไปนะครับเนาะก็จะเป็นอาจจะ กินเวลานะครับ 20-30 นาทีก็ว่านไปเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น เหรียญพญานาคเก้าอธิบดีนะครับ หมายเลข188นะครับ ซึ่งเป็นหมายเลขที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับ ที่ประสบความสำเร็จประสบความร่ำรวยนะครับรวยรวยนะครับผมเนาะ1ก็คือตัวชั้นรวยรวยนะครับผมเนาะความหมายนะครับเนาะ1ก็คือตัวเรานะครับตัวเรานะครับเลข8ก็คือเป็นเงินก้อนโตนะครับแล้วก็8คู่กันก็เป็นเขาเรียกว่า8ก้อนโตทับกัน2ครั้งนะครับก็คือรวยรวยไปเลยนะครับผมเนาะ <laughs> นี่ครับ188นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับเป็นเนื้อนวะลงยาเขียวนะครับผมเนาะนี่ครับต่อโค้ดนะครับนี่เห็นไหมทางหลังก็จะเป็นหน้าเกี้ยวนะครับเป็นหน้าเกี้ยวนะครับเนาะเป็นนวะเนื้อนวะสวยงามนะครับลงยาเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับนะครับเนาะซึ่งเมื่อก่อนนี้ผมอันนี้เป็นชุดฝากขายนะครับเป็นชุดฝากขายเมื่อก่อนนี้ผมปล่อยไป ถ้าจำไม่ผิดสร้าง 1,500 เหรียญนี่แหละครับเนาะ 1,000 หรือ 1,500 เหรียญเนี่ยนะครับเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนออีกทีนึงนะครับเนาะอันนี้อยากจะทำคลิปสั้นๆอันนี้ 1,300 บาทนะครับเฉพาะคลิปนี้นะครับเนาะคลิปนี้วันที่14นะครับ14วันเกิดหลวงปู่ตัวเนาะ <laughs> วันอายุวัฒนะหลวงปู่ ศิลานะครับสิริจันโทนะครับก็ใครที่ได้ไปก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมเนาะก็ น่าจะไปเยอะพอสมควรนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะอดอยากนะครับโรงทานมีตึมนะครับโรงทานมีตึมเนาะครับของหลวงปู่ศิลานะครับผมเนาะของแจกก็มีนะครับก็ขอให้ได้กันทุกคนนะครับเนาะอันนี้ผมไม่มีเวลาไปเนาะอันนี้ก็ 1,300 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมเนาะก็เมื่อก่อนผมขาย 2,000 2,500 นะครับเนาะนี่ครับมีคนเคยได้นะครับมีคนเคยบูชาไป 2,000 นะครับเนาะ 2,000 นะครับผมจำไม่ผิดนะครับผมเนาะเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนี่ครับลงยาเขียวนะครับเนาะเนื้อนวะตอนนี้หายากนะครับเนื้อนวะในกลุ่มเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับเนื้อนวะเนี่ยเพราะว่าจะไม่มีใครเอามาลงแล้วเพราะว่า นี่ครับคู่กันเลยเนี่ยครับของหายากในรุ่นนี้นะครับนี่คู่กันเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น มันก็เป็นเนื้อดีเนาะ9อย่างผสมด้วยกันนะครับอันนี้9อธิบดีเหมือนกันนะครับ9อธิบดีสีลุ้งนะครับสีลุ้งนะครับเนื้อ ทองฝาบาทลงยาสีลุ้งนะครับเนาะก็ถ้าเป็นประจำวันก็ครบ7วันเลยนะครับเนาะสวยงามนะครับเนาะนี่ครับเนาะครบ7วันเลย สวยงามนะครับอันนี้หมายเลขนะครับหมายเลข270นะครับ2727ก็คือเป็นเลขคู่เป็นเลขเขาเรียกว่าเลขคู่ครองเลขไอ อันนี้นะครับผมเนาะเลขคู่นะครับเลข7ก็คือการทำงานนะครับเลข7ก็คือการทำงานนะครับเลข0ไม่มีค่าอะไรนะครับเลข0ก็คือปราศจากอุปสรรคนะครับผมเนาะถ้ามาติดตามอย่างเงี้ยนะครับเนาะถ้าเป็นเลข3หลักก็คือปราศจากอุปสรรคนะครับก็ ตัวเลขต่างๆนะครับเนาะผมเคยอธิบายไปหลายๆคลิปแล้วนะครับก็อยู่กับขึ้นกับคนนะครับอันนี้ผมก็อธิบายคร่าวๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้พี่ๆได้คิดวิเคราะห์นะครับคิดวิเคราะห์กันนะครับผมเนาะเลข2ก็คือเป็นเลขคู่เลขคู่ก็คือคู่ผัวเมียคู่ภรรยานะครับคู่แฟนกันนะครับเนาะแล้วก็เลข7ก็คือเลขทำงานนะครับทำงานก็คือความหมายว่า ทำงานแบบไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับทำงานราบรื่นนะครับขายของค้าขายอะไรก็ราบรื่นอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็มีแต่เงินแต่ทองเข้ามานะครับราบรื่นนะครับผมเนาะ นี่ครับเนาะอันนี้เป็นสีสวยๆนะครับเนาะอันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้อันนี้ก็ชุดฝากขายนะครับหรือจะเหมา4องค์ก็ได้นะครับ4องค์เนี้ยเดี๋ยวผมจะคิดราคาให้พิเศษนะครับเนาะก็ลดให้ได้ไม่เยอะนะครับอันนี้ 1,300 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมเนาะอันนี้ชุดฝากขายนะครับเนาะใครสนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับเนาะ นี่ครับเนาะก็อาจจะไปไวหน่อยนึงก็ต้องกราบขออภัยนะครับไปไวไปช้าหน่อยนึงนะครับก็พอดีลูกค้าหลายคนหลายท่านเนาะ <laughs> ก็เอาใจลูกค้าหลายๆคนหลายท่านนะครับก็คิดรูปแบบกันไปนะครับจะช้าจะเร็วไปนะครับอันนี้เป็น เหรียญปราบศัตรูพ่ายนะครับเนื้อทองแดงมันปูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับเนาะนี่ครับหมายเลข1736นะครับ7337นี่ก็เลขดีนะครับเลข3นี่เป็นเลขไอเขาเรียกว่าเป็นเลขอะไรนะ เลขที่ เลข3ผมจำไม่ได้เนาะ <laughs> เลข6ก็เกี่ยวกับเงินทองนะครับเลข6เนี่ยครับเนาะ6336นี่คือเป็นเลขที่ประสบความสำเร็จนะครับเอ้ยเลขประสบความสำเร็จนะครับเลขเขาเรียกว่าเลข ไอ เลข เกี่ยวกับ การงานนะครับการงานอันนี้118เนี่ย118เนี่ยก็เลขแห่งความสำเร็จก็คือร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะอันนี้63นี่ก็คือเลขแห่งความชัยชนะไอ้939 93เลขแห่งชัยชนะเนาะแต่36นี่มันเป็นเลขแห่งประสบความสำเร็จนะครับที่ในหน้าที่การงานนะครับแต่ว่าถ้า18เนี่ย18ประสบความสำเร็จใน หน้าที่เงินทองนะครับเนาะสำหรับคนเล่นหุ้นนะครับเล่นหุ้นเล่นอะไรนะครับธุรกิจใหญ่ๆนะครับผมเนาะอันนี้ก็เริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆนะครับเบาๆไปนะครับผมเนาะบางทีเขาเรียกว่าบางคนนี่จะรับเลข8ไม่ได้นะครับผมก็คือว่าบางทีเลข8มันอาจจะแรงเกินไปนะครับเราก็ใช้เลข6นะครับเนาะเลข6เลข3 6 6 3นะครับ7 3 3 7นี่ก็73นี่ก็เป็นการทำงานนะครับการทำงานนะครับเนาะการทำงานนะครับเลข3นี่7 3 3 7ก็คือเลข3นี่ก็มี3คนนะครับเนาะ <laughs> 3คนก็มีลูกน้องมีบริวารนะครับเนาะเหมาะสำหรับเฒ่าแก่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ17นะครับ17ก็1ก็คือตัวชั้นนะครับเลข7ก็เกี่ยวกับการทำงานนะครับผมเนาะนี่ครับเนาะในแต่ละตัวอักษรนะครับเนาะก็แล้วแต่ใครจะเอาไปเชื่อมโยงแบบไหนนะครับอันนี้ก็คือผมอธิบายเป็นแนวทางนะครับบางคนอาจจะไม่ถูกกับเลข6ก็ได้นะครับบางคนอาจจะไม่ถูกกับ เลข7ก็ได้ก็แล้วแต่บางคนนะครับเนาะถ้าเราไม่ถูกกับเลขไหนเราดวงเราไม่ถูกกับเลขไหนก็ตัดเลขนั้นออกนะครับแล้วเราก็เอาเลขที่ดีๆมาเรียงต่อกันนะครับผมเนาะให้มันดียิ่งขึ้นไปนะครับเนาะถ้าเลขไม่ดีเราก็อย่าเอามานะครับเนาะสำหรับแล้วแต่ใครนะครับอันนี้เป็นเหรียญปราบศัตรูพ่ายนะครับเนื้อทองแดงมันปูนะครับเนื้อทองแดงมันปูนะครับเนาะก็700 บาทพร้อมส่งนะครับเนาะอันนี้ราคาแยกก่อนนะครับราคาแยกก่อนนะครับถ้าใครสนใจ เหมาหมด4เหรียญนะครับผมก็จะจัดให้อีกทีนึงนะครับผมเนาะนี่ครับเนาะก็ปราบศัตรูพ่ายทองแดงมันปูนะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับสมิงคลองเมืองนะครับหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะถ้าจำไม่ผิดนี่อันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเนาะโอ้อันนี้บันทึกตอนกลางคืนนะครับพอดีก็มีเอฟเฟกต์หน่อยนึงนะครับเนาะ <laughs> มีเอฟเฟกต์หน่อยนึงนะครับเนาะพอดีรอบข้างนี้ก็มีอันนี้นะครับของผมก็มี2ตัวนะครับเนาะรอบข้างก็มีคนละ 3-4 ตัวนะครับมันก็กระทึกหน่อยนึงนะครับเสียงเห่าหอนนะครับเนาะ <laughs> กลางค่ำกลางคืนนะครับถึงเวลาเขาก็หอนของเขานะครับเนาะทุกวันนะครับเนาะก็มันไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรนะครับเนาะ <laughs> เสียงเห่าหอนนะครับอาจจะเข้านะครับอาจจะเข้าหรือไม่เข้าผมไม่แน่ใจนะครับผมเนาะอันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดสร้าง 1,000 องค์นะครับสร้าง 1,000 องค์นะครับผมเนาะราคาจองออกวัดในตอนนั้น 1,000 บาทนะครับอันนี้ผมเปิด 1,500 บาทนะครับเนาะ 1,500 บาทนะครับราคาวัดตอนนั้นเนี่ยบางคนบางท่านอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับราคาวัดนะครับว่าผมบวกแพงอะไรเงี้ยนะครับมันเปรียบเทียบไม่ได้นะครับเพราะว่าพระเนี่ย มันส่งต่ออีกมือถึงอีกมือแล้วนะครับเนาะก็พูดง่ายว่าถ้าเป็นรถก็มือ3มือ4มือ5ไปนะครับเนาะถ้าเป็นรถเป็นอะไรนี่ครับผมเนาะก็ราคามันก็ประมาณนี้อันนี้หมายเลข700นะครับหมายเลข700นะครับเนาะพื้นเขียวๆนะครับออกเขียวๆเหลืองๆนะครับโค้ดยิงเลเซอร์ชอชิงนะครับนี่เห็นไหมเป็นเสือองค์คู่นะครับเสือล่ามโซ่องค์คู่นะครับด้านหน้าก็มีหลวงพ่อนะครับสวยงามนะครับนี่เห็นไหมนะครับเนาะเป็นเหรียญหล่อนะครับก็จะเป็นอีกตำนานนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับราคาก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทองแดงนี่ก็เกือบเกือบพันแล้วนะครับเนื้อทองแดงนะครับเขาเล่นหากันในกลุ่มนี้เกือบเกือบพันแล้วนะครับผมเนาะราคา700-800เนี่ยที่เคยได้ไปเนี่ยหายากแล้วนะครับเนาะมีคนถามผมมาหลายคนอยู่นะครับแต่พอดีผมก็หาไม่ได้แล้วนะครับราคา700-800เนี่ยนะครับเนาะทองแดงก็เขาเล่นหากันเป็นพันแล้วนะครับนวะก็1,200 1,300แล้วนะครับอันนี้เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นี่ก็สุดยอดนะครับเนื้อมวลสารนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับผมเนาะก็ตอนผมเปิด 1,500นะครับตอนนี้ก็น่าจะ 1,500 ถึง 2,000นะครับผมเนาะก็สำหรับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อตำนานนะครับของวัดสังฆปรีดี อีกรุ่นหนึ่งก็ว่าได้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเหรียญที่นิยมเหมือนกันนะครับเหรียญหล่อรุ่นนี้นะครับเหรียญหล่อรุ่นนี้นะครับผมเนาะก็สร้างถ้าจำไม่ผิดสร้าง 1,000 องค์นะครับสร้าง 1,000 เหรียญนะครับเนาะสร้าง 1,000 เหรียญใครสนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับสำหรับ ชุดนี้นะครับเนาะนี่ครับ5อย่างนะครับเนาะใครสนใจก็ทักมาได้นะครับเนาะนี่ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับที่ไว้ใจนะครับไว้ใจน้องนะครับแล้วรับชมรับฟังน้องนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับใครอยากติดต่อนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับหมายเลขบัญชีตามนี้เลยนะครับหมายเลขบัญชีนะครับเนาะอันนี้ก็คาถานะครับเนาะคาถาต่างๆนะครับเนาะก็ อันนี้ลายผมนะครับเด็กวัด888นะครับผมเนาะนี่ครับเนาะเด็ก888นะครับนี่เห็นไหมสังเกตดูนะครับเนาะ <laughs> ชื่อช่องผมก็เลขนะครับตัวเลข788อันนี้แค่888นะครับก็คืออันนี้ผมก็ได้วิเคราะห์ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขนะครับผมเนาะนี่ครับเบอร์โทรผมก็วิเคราะห์ส่วนหนึ่งสำหรับตัวเลขของผมนะครับเนาะก็แล้วแต่นะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนผมนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนผมก็คือ เลข8เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะอันนี้กับผมนะครับก็คือว่ามันแรงแต่ว่ามันเป็นอันนี้ผมนะครับเป็นเลขประจำวัน เกิดผมส่วนหนึ่งนะครับเนาะเป็นประจำวันเกิดเขาเรียกว่าเลข เขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นตารางนะเนาะเป็นตารางนะครับเป็นเลข8เนี่ยมันเพิ่มเกี่ยวกับสีนะครับสง่าราศีของในตัวผมนะครับผมเนาะก็เลยเอาเลข8มาใส่นะครับเนาะมันก็แตกต่างกันไปแต่มันเลขบัญชีมันเลือกไม่ได้นะครับ <laughs> เลขบัญชีมันเลือกไม่ได้นะครับผมเนาะเลขบัญชีมันเลือกไม่ได้นะครับแต่ก็ถือว่าเลขได้โอเคอยู่พอสมควรนะครับเนาะนี่ครับ9339นี่ก็คือเลขแห่งชัยชนะนะครับเนาะชัยชนะนะครับเนาะใครเข้ามาแข่งขันนี่ก็จะพ่ายแพ้ไปนะครับไม่จำเป็นต้องไปแข่งเขานะครับ6996นี่ก็คือเลขเงินนะครับเกี่ยวกับเงินนะครับนี่เห็นไหมนี่ครับเกี่ยวกับเงินนะครับเนาะ69นะครับเนาะเลข6ก็เกี่ยวกับเงินอยู่แล้วนะครับเลข9คือเลขดีสูงสุดนะครับผมเนาะนี่ครับ44นะครับเลข4เลข6เลข4เลข6นี่เกี่ยวกับนะครับเลข4เลข6นี่เกี่ยวกับทำบุญนะครับเนาะเกี่ยวกับทำบุญด้วยนะครับเกี่ยวกับทำบุญแล้วก็ได้บุญได้ ทรัพย์ได้เงินได้ทองนะครับก็อาจจะเป็นก้อนไม่เยอะนะครับนี่เห็นไหม84การจับคู่นะครับก็ถือว่าฟุกอยู่พอสมควรนะครับที่ว่าได้เลขสวยนะครับอันนี้เบอร์โทรผมนะครับเนาะก็อันนี้ผมก็หาวิเคราะห์แล้วก็หาเบอร์ในเน็ตในนี่นะครับแล้วก็ซื้อมานะครับพูดตรงเลยผมซื้อมานะครับเนาะก็ผมก็มีประสบการณ์กับตัวเลขแหละเอ้าก็ว่าได้นะครับผมเนาะใครถ้าอยากปรึกษาเรื่องตัวเลขนี่ผม ไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจผมก็ไม่เก่งนะครับแต่ว่าคือบางทีผมพูดออกไปเนี่ยผมอาจจะเป็นแนวทางได้นะครับผมอาจจะเป็นแนวทางให้พี่ๆได้นะครับผมเนาะในการจัดสรรปันส่วนตัวเลขนะครับพี่ก็หาประสบการณ์นะว่าพี่ไม่ถูกกับตัวไหนนะครับพี่เอาตัวไหนมาใช้แล้วปุ๊บมันไม่ดีนะครับมันเกิดผลเสียกับพี่นะครับก็ลองเปลี่ยนใหม่นะครับเนาะเปลี่ยนใหม่ไปนะครับแต่มันต้องเป็นตัวเลขที่ใช้นะตัวเลขที่ใช้ก็คือเอามาใช้แบบนี้นะครับเอามาใช้แบบนี้ตลอดนะครับใช้โทรใช้ เหมือนป้ายทะเบียนรถเราก็ใช้ เดินทางใช้อะไรนะครับผมเนาะใช้ติดรถติดลานะครับไม่ใช่ว่าเอามาติดไว้บูชานะ <laughs> เอามาใช้นะครับเอามาใช้นะครับที่มันได้ใช้ก็คือเหมือนเบอร์โทรศัพท์ก็เอามาใช้นะครับเลขบัญชีก็คือเอามาใช้นะครับเนาะนี่ครับประมาณนี้นะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านนะครับกราบขอบพระคุณครับเฮงๆรวยๆปังๆครับผม